สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พามากินตำถาดทะเลครับ นี่ทั้งปูสดปูม้าครับ กุ้งสด ใส่ขนมจีนนำ มีทั้งปูเผากุ้งเผาอีกต่างหากครับผม เอามื้อนี้ก็อยู่ขอบ อ่างบางพระครับจังหวัดชลบุรีครับผมนี่มารับน้องสาวครับ มากับครอบครัวของไอ้
กินด้วย
พี่ชายแล้วก็เด็กๆเอา
อย่ามาน้องบัว
หันไปใส่เนาะ
อืมดึงกล่องซ้ายดึง
เอา เอามาพี่น้องแซ่บๆน้ำกันครับตำเองครับผม อืม จัดเลยเนี่ย กุ้งสดๆ อืม
ถาดนี้จักบาทวะเนี่ย
<laughs> ประมาณสองพัน
<laughs> หลายคัก
<laughs> เกือบเกือบสองพัน
แซ่บไปเถอะ
อืม
เอานี่ค่ะ
อืม ยูทูบเบอร์หน่อยครับ
เลยไม่จานเลยวะ
นี่นี่
ถาดเนื้อ
นี่
เฮีย
เนาะว่างใส่จานน้ำมานะ
ครับพี่น้อง รุดโบกมาเลย จากตลาด ศรีราชาครับผม เพชรบอกบักละไปลิ้นเอาน้ำเด้อคุณน้ำโคกเขา
มันอะไร
อืม
เกือบจะแน่
มักแบบไหนพี่น้อง สุกก็มีดิบก็มีหัวทั้งย่างพร้อม
เป็นตำถาดที่แพงที่สุดเลยนะ <laughs>
เออ เป็นการปิกนิกครั้งแรกในชีวิตครับ ของสามพี่น้องแล้วก็มีหลานๆอีกสองคนครับ เอา
อันนั้น
ครับ
เนี่ย
นก แต่ย่างขาว
เป็นย่างขาว
อืมมันลงมาขอบอ่าง อ่างก็แรงครับบ่แรงตั้งแต่ทางหนองบัวลำพูครับ ชลบุรีก็แรงครับ อืม
ปลาหมึก
<coughs> พี่น้อง
โซ่ โอ้
ปลาหมึกเอ้ยปลาหมึก
ปูมาตัวใหญ่ๆครับ
อืมตัวนี้ทั้งไง
อืม โอ้โซ่น้ำเขาก็เป็นเตะ
<laughs>
เจ๋งแบบว่า
ยูทูบหน่อย
อยากเอาปลาหมึก
อืม
เครื่องหลาย
ปลาหมึก
ไม่สูง
อืม
อืมน่ะเบิ่งกล้องเลยกินโชว์
อืม จัดไป อืม
เก่งแต่ว่ากินเผ็ดก็ได้
นี่ครับ ยุคสมัยก็เปลี่ยนไปเราก็ต้อง หันหาครับฝึกไว้แต่น้อยครับผม เพื่อจะได้เป็นอาชีพเป็นยังไงเขาในภายภาคหน้าครับ หลาน มีใจรักมาทางนี้เขาก็สนับสนุนครับผม กล้าแสดงออกก็เก่งแหละครับพี่น้อง
เจียงแรกตัวเงี้ย
อืม พี่น้องเอ้ย
อาน้องจากกินตามาก็
น้ำบ้านสุกได้แล้วล่ะ
อ่า
อืม
เอ้ยหยัง
ปลาหมึก
ให้พ่อย่างให้ก่อน
ไปกินปลาหมึก
อืม
อืม ลองตัวดิบไป
อืม
เนื้อหวานเลย
สดดีอยู่ ย่านแต่บ่สดเลยบ่กล้าใส่หลาย
อ๋อมันก็เรียกอะสีมันตัวเนาะมันมีสีสดๆอยู่
ว่าจะนะ
อืม โอ้ เด็กแว้นเด็กแว้น พี่น้องมือยมเอายมเอารวด
อื
เออ
ม
นางอะไร
อือหือื
อ ม
อะไรอย่างอะไรน้องชน
อืม
มีไข่ด้วยนุ่นโชว์น้องโชว์มีไข่
เอาโชว์ โชว์กล่องด้วย
อ
เอาโชืว์กล่องเอาโชว์กล่อง
มเออโซ่กล้องเอาแล้วนี่
โอ
อืมเบิ่งครับพี่น้อง้ใครพร้อม
กินโชว์บัดนี้
อืม สมซื่ออยู่ เตโช กินโซเอา
รุ่นน่ะ
ฮึบอืมเป็นไงพี่น้องมีแวววะอืม
ค่อยมา คือแถวว่า
อันนี้ค่ะ
ผู้ใดอันนี้ก็ฝากสนับสนุนกดไลค์กดแชร์เลยเด้อครับให้ได้
น้อง
อ่านน้องอย่างมัน
ฮะ เออเนื้อมันอะไรกินเลย
กินได้หมดเลย
ครับพี่น้อง สดๆครับ เพิ่งแวะตลาด
เชียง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 
มาถึงตีสองครับนี่ ก็ได้แวะตลาดสดๆเลยพี่น้อง
เดี๋ยวน้องโบอยากกินโซ่บ่ <laughs>
เชียงเชียงเชียง
อืมจังจังจัง
น้องโบไม่กินโซ่กล่องแล้ว
ไปนั่งข้างอาพานเร็วไปทางอาพานเร็ว
อืม ทั้งพุ่นทั้งพุ่นทั้งพุ่น ทั้งพุ่นล่ะ คุณแม่ย่างอ้อม หาอภรณ์เด้อ อืมเนี่ยมาเฮ็ดคือไอ้โซ่นี่กิน ใส่กล่อง โอ้ย มันสิตำกล้องอารมณ์นี่ อืม บ่ปากเปียกก็แซ่บพี่น้องอืม
อืม
อานกค้ามากินชื่อมาตั้งเดือน
อืม ช่วยที่ได้กินครับช่วยได้หาบรรยากาศมองเงิน
หางานบ่
ดังไฟดังหยังได้ครับ ร้านจนหิวข้าวสองโมงกว่า <laughs> อืม
หอด
หมูกรอบๆ อืม อืมมาอีกแล้วครับสดๆเลยอือหือ
ร้อนร้อน
มือกุกเข้าแบบบ่ต้องมีแนวเขียบครับถ้าเราจับสำนี้ก็ฮ้อนอยู่พี่น้อง โอ้โห มือความขาวความสดเขาครับ บ่ธรรมดา โอ้ฮ้อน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 
นั่นแหละ
อืมกินโซ่ละ
<laughs> เออ เป็นแบบ
เตโชตีนกินโชว์เลย
อืมนี่แหละซื้อส่องต่อไปฝาก <laughs> กดสนับสนุนนะครับ
<laughs>
<laughs>
ไม่หัวหล่อความ แม่นปะสวัสดีครับเตโชกินโชว์
<laughs> สู่เพชรน้ำผู้ใหญ่ได้เสยครับแต่ก็เริ่มนี่แหละเพชรละ อืม
เอาคือบอกแตงไม่กิน
เออ
จุ่มน้ำไป
ล้างแล้ว
บักคืออันพักบักทัวได้ละ
อืม
ไอ้กับน้องไปตลาดบ่กินผักแค่คน ได้แต่บักแตงกับถั่วครับ <laughs> อืม เอาเอาไปผักให้เองสิคือบ่เห็นค่อยเห็นบอก อืม หืม อิ่มแล้วบ่
อืม น้ำมันเดี๋ยวเห็นเดียวกัน
อืม
อืม
อืมแตง
ไม่เห็นบกแกงเลยกิน
อืม
เอาปะ
เมี่ยงแล้ว
นั่น
โอ้ยานแต่ความบริสุทธิ์แต่ว่า
แซ่บ
อืมเนาะ กุ้งตัวใหญ่ๆสดๆใสๆเลยครับ อืม
เอาน้องบอกก็ไปกินทั้งกุ้งทั้งหมึกแม่ลูก
ไรหมก
เอ้ยไปเหยียบกระเป๋าอ่านนี่มีหยังบ่ อืม
อืม เอาหมก
อืม
อ่ะกินมึกโชว์
บาดหมกบาไว้
อืม กิมกิมเบื้อนนะอืมหมึกสายครับหมึกสาย
เออ อืม
อื ม
อื
อื
ม
ม จมมักเบิ่งอยู่ ยูทูบ
อืม
อืมอืม
อนาคต
<laughs> อืม
อืมง่ายเอาบักแตงมาเล่นกล้องอยู่
เออ
<laughs>
ไอโซ่ก็กินโซ่ละ
อืม
อืม โลสองร้อยยี่สิบไหม
อืม
เสียดายร้านแรก <laughs>
ต่างกันคักเนาะโอ้ ไม่รุ่นใจฮ้อน พ่อร้านปั๊บก็เอารวด <laughs> อันนะแหวงนะ ถือก็กันตั้งยี่สิบบาท เอาไว้แต่ไปต้มยำใส่เห็ดเฟียง แซ่บๆพี่น้อง
อันนี้ถือกออันสดบ่ถือกอ
บ่
บ่อันตัวน้อย
ตัวหน่อยถือกว่ายี่สิบบาท
อ้าม
แต่คุณภาพคนละเรื่องเลย พี่น้อง
เอานกเบิ้ง
สด
นกพูดบินจุงเลย
อืม เจ๋งเนาะ
ๆตัวใหญ่ค่ะ
แต่เอานี่บินบ่ขึ้นแล้วเดี๋ยวนี้ <laughs>
เพราะฉะนั้นมันสดความนั้น
ปาดนกไหม
อืม
แข็งๆนะ
อืม
พูดน่ะ
ใส่บ่
นกน้อยไหม
นกน้อยจังได้ตัวบักใหญ่ตัวนั้น
ดูต้นดูต้นหู
อืม
เห็ด
สองร้อย
อืม
แห้ง
หกสิบกับสองร้อยแปดสิบห้างใหญ่ครับ
อืม
ไม่เอาลูก
อืมเนาะ
เกิดมา
ปูสดๆครับ
หาควายเฮ็ด
มีโอกาสกินกินไปก่อนครับยังเงินไว้ที่หลัง <laughs> จัดไปโอ้กินแต่ผู้เดียวแท้กับพ่อกับลูกนี่
มันจะบ่มีน้ำนะอันนี้
อืม
เพราะฉะนั้นเพื่อน
อ
อืมื
ม
เอาชิมมึงนั่นนะ
นี่ไงบอกนะ
อืม
เอาอันนั้นชิมอยู่มึกสายนี่ไหม
ฮะ
อืม มึงเอาดีเฮ็ดไหนเบิ่ง น้อง สิเสกให้มึกหายไปในพริบตา <laughs> หัวไว้แท้เอาอันนี้เฮ็ดอยู่ <laughs> อ่ะหนึ่งสองสาม อืม
งานเด็กมือคนนี้ด่า เอาเอาไป
อืม
มึก บ่แม่นหรอก
กุ้งกุ้งสด
กุ้ง กุ้งสด
อืม อืม
อือหือ
บรรยากาศข้างทางครับพี่น้อง ขออภัยในเสียงรถเสียงอย่างเด้อ อือหือ เก่งเก่ง อนาคตของหมู่บ้าน
อืม บางมากแล้ว
หืมบ่แล้ว
เดี๋ยวขึ้นข้างให้เดี๋ยวขึ้นข้างให้
เนี่ ย
อย่าหยออย่าหยอ
ถูกไว้อยู่ดอกปลาหมึกอ่ะ
อืม เดี๋ยวนะ
กินน้ำกินน้ำเออดิ้นเอา พี่น้อง กุ้งสดๆใส่กับเส้นขนมจีนนุ่มๆครับผม สดๆจากตลาด อืม
ป๊าดใครมันนะ
อืม
ใครยังวะ
อืม
ใครยังวะ
แซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บบ่มั้ยอืม อืม อืม
อืมจับ
อืมแซ่บ
แซ่บ อืม
กุ้งนี่บอกว่าน้า
โอ้ย
ฮะยังไง
เน็กคักเน็กแน่
อืม
เนื้ออะไรคะเธอ
อืม เนื้อเน้นๆครับ
มันจะหวานบ่สดมันก็สดกว่าทางบ้านเฮาอยู่เนาะ
สดดู
เออ
โอ้ย
สวนก็ไปกินอันนี้
บด ว่าบดสดอยู่กับตลาดคักๆเนาะ เธอดิแล่นไปฮอดบ้านเฮาเบิ่งดูบ้าน
กินบุฟเฟ่ต์มันกินบ่ได้เด้อเนื้อปู
อืม
อืม
เน่า แต่สีเนื้อหวาน
อืม
ฮะก็เร่งเสียงมันขึ้นตัวลูกเสียงทั้งทางพี่
อื
นี่ยกโป้ว่า
ม เยี่ยมเลย
ตอนนั้นหญิงขนาดเลย
ถือว่าใส่ได้เลยว่ะ จากที่สิเฮ็ดแก้วกลายมันเป็นตำบักหุ่ง อืม กุ้งสดแบบ น้อง ลุย โม่ใหญ่ใหญ่หังอัดเข้าไป โอ้ยถาดบักแงงครับ ตีข้าวๆกับประมาณเอาพันหาถาดที่หมดแล้ว อืมเอาประมาณสิแม่บักอะ อืม เอาอย่างแกเดิม เบอร์ เออ อืม
อืม
แค่เขาบ่ละน้องเต๋
ลืมใจ
ลืมใจ
อืม
ไปจูบอะไรวะ
ฮะ
จาก
พี่ช่วยในกระเป๋าวะ
พอเลย
เขาเลย
อืม
ไอ้ส่วนเนี่ยอันยังๆนี่อันน้อยๆเนี่ยบ่
พี่
อันนี้อิหยังส่วนเนี่ย
ผ้าเย็นป่ะ
อะไรนะทิชชู่เปียก
น้ำเป็นดีนะ
เออเอาว่าจะยิบให้อยู่ดอก
<laughs> เอานมเย็นก่อน
อืม
โอ้
อืมเป็นงานไม่เป็นงานเลย
เหมือนนะ <laughs> โชว์คักโชว์เนี่ย
อาดน้ำอ่ะ คำผู้เฒ่าเก่าโบราณครับ ตำบักหุ่งมีน้ำแสดงว่าเป็นคนมีน้ำใจครับ ผมเลยเติมน้ำเข้าไปตั้งสองจกพี่น้อง <laughs> หยอกหยอกหยอก อืม
อิ่มแล้ว
เอา
อืม
ภาพแต่ไม่อาภาพ ลืมเสื้อ
โอ้คุณนะ
เหงือกันลืมโซ่
ปิดงานอีหลีปะ
ในอนาคตในอนาคต
คุณนะ เก่งก็อาคุณซะนี่แม่ อายังบ่กล้ากินเลย
อืม
เลิศเลิศโชว์ <laughs> เผ็ด
จมน้ำอ่านมึงได้ว่าคือขาวหลอกคือโก
อืม
มันจุ่มจิตตัวตัวน่ะ
อืม จุ่มจุ่มจุ่มแล้วก็ลูบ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 ขึ้นเลย
มาเสีย
กระช่าง
นี่เจียงแดงหยากี่ดินทรายอยู่เนี่ย
อืม กินกันไปรสเม็ดน้อยๆนึงพี่น้องดินทรายก็ได้
พ่อละติกุ้ง
นี่ บรรยากาศรถแล่นวุ่นวันวุ่นวันเนาะ
เพิ่นน่ะโชว์มันพริกเองเลย
อืม
ปิ้งมือบ่
<laughs> โอ้เฮ็ดเป็นแต่ว่า
อืม เออบรรยากาศทาง อ่าง มันทางย้อนแสงครับพี่น้อง
ฮ้อนมา ฮ้อนคัก จับพริกเองเลยพอบ่ทันใจ <laughs>
นี่ อ่างบางพระครับมันทางย้อนแสง
มันแซ่บบ่ชวนยำง่ายบ่
อืม
อย่ากวนน้องอย่ากวนน้องเตาไฟเตาไฟ อย่ากวนน้องน้องโมไปเอาเกงตัวใหม่มาดู เกงมันคือขาดจังซี่
อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงส่ำนี้เด้อครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe เป็นกำลังแรงใจเลยเด้อครับ แล้วก็มีช่องอีก ของน้องสาวครับพอลล่าพากินครับผม ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็นี่แหละครับ เมนู ตำถาดทะเลครับผม <laughs> ที่อย่างที่เห็นนี่แหละครับอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ยิ้มแอแลเลย